นี่ กอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอควาย
ไก่งา
คอคน
กัน
ฆอระฆัง
ตังกา
งองู
กา
จอจาน จอจาน นี่
นี่
ใช้ดี ฉอฉิ่ง
จริง
ชอช้าง ซอโซ่
ติ๊กติ๊ก
ฌอกระชือ ยอหญิง
บา
ฎอชฎา
ปัน
ตอประตัก
ปอนอัน
ฐอฐาน
ปอนบัง
ทอมันลังโท
ไม่เกี่ยว
ทอมเท่า
เอียง
ณอเณร
มอมือ
ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง
เอกกัน
ทอทหาร
อัตตัน
ธอธง
เยี่ยม
นอหนู
กอไก่
บอใบไม้
จำ
ปอปลา ผอผึ้ง
ปังบัง
ฝอฝา
ตึงตึง
พอพาน
ตั้ง
ฟอฟัน
ตัง
ภอสำเภา
กลางใบ
มอม้า
ตุ๊ก
ยอยักษ์
กอเวีย
รอเรือ
วอเวียบาไป
ลอลิง
ลาเรา
วอแหวน
ตันตัน
ศอศาลา
ลง
สอบอฤๅษี
อเต
สอเสือ
กะมัง
หอหีบ
ปะ
รอจุฬา
ยอ
ออ่าง
มอ
ฮอนกฮูก
เก่ง
ตบมือค่ะ